อยากฟังนิทานกันไหมคะ นิทานเรื่องชีวิตของพาซู นี่คือพาซู พาซูอยู่กับพ่อและแม่ ทุกวันพ่อและแม่ของพาซูจะออกไปทำงานในสวน พาซูจะตามออกไปเล่นกับเพื่อนๆของเขา เจ้าหมู เจ้าไก่ และเจ้าเป็ด แต่แล้ววันหนึ่ง มีคนใจร้ายมาจับเพื่อนๆของพาซูไป พาซูเสียใจ เดินร้องไห้ เจ้าหมู เจ้าไก่ และเจ้าเป็ด ถูกจับไปทั้งหมด เราจะช่วยพาซูยังไงดีนะ
เรียกซูเปอร์แมน ให้นางฟ้ามาช่วย ผมจะไปช่วยเองครับ
อืม วันต่อมา คนใจร้ายกลับมาอีกครั้ง คนใจร้ายมาจับพ่อของพาซูไป แม่และพาซูขอร้องไม่ให้จับพ่อไป แต่คนใจร้ายกลับขู่ว่าจะจับพาซูกับแม่ไปด้วย พาซูกับแม่จึงหนีเข้าไปในป่า หนีจากคนใจร้าย ไกลจากบ้านตัวเองขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่พาซูอยากกลับบ้าน และอยากเจอพ่อ ไหนใครอยากช่วยพาซูบ้างคะ
เพราะเราถูกปลูกฝังให้มีน้ำใจมาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นใคร น้ำใจของคนไทยก็พร้อมช่วยเสมอ ร่วมแสดงน้ำใจโดยการลงชื่อสนับสนุนโครงการน้ำใจ for Refugees กับ UNHCR เสียงของคุณจะช่วยสร้างชีวิตใหม่ให้ผู้ลี้ภัยในประเทศไทย และอีกหลายๆ ครอบครัวที่ทุกข์ทรมานจากเรื่องร้ายๆ อย่างพาซู ลงชื่อสนับสนุนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช